สวัสดีค่ะ กาก้าบูชาเหรียญค่ะ วันนี้ก็มาทำคลิปนะคะ มาแนะนำพี่ๆ กันทุกท่านเลยนะคะ เหรียญเซียนแปะโรงสีนะคะ รุ่นเจ้าสัวฟ้าประทานพรค่ะ หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะคะ ปี 2566 ค่ะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็มาแนะนำให้กับพี่ๆ ทุกท่านเลยนะคะ เหรียญรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญของหลวงพ่อทองนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในกันดีกว่าค่ะ รุ่นนี้ก็เป็นกล่องฝาใสกำมะหยี่สีฟ้านะคะ เดิมๆ เลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ เหรียญของหลวงพ่อทองสุทธสีโล ออกที่วัดบ้านไร่นะคะ โอ้ย เหรียญรุ่นนี้จารเต็มนะคะ ด้านหน้าจารรวยๆ อย่างนี้เลยค่ะ เป็นเนื้อทองแดงซาตินนะคะ ส่วนด้านหลังยันต์ฟ้าประทานพรค่ะ พร้อมรอยจารเต็มๆ เลยค่ะ หลวงพ่อนะคะ จารให้ด้านหน้าและด้านหลังเลยค่ะ จมูกร้อยนะคะ รายละเอียดอย่างสวยงามมากๆ เลยค่ะ จารรวยๆ นะคะ เจ้าสัวฟ้าประทานพรค่ะ เหรียญรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะคะ ที่น่าเก็บน่าบูชามากๆ เลยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ เป็นยันต์นะคะ โอ้ พิมพ์ยันต์ฟ้าประทานพรค่ะ จารรวยๆ นะคะ อย่างชัดเลยค่ะ ปั๊มรุ่นเจ้าสัวฟ้าประทานพร ออกที่วัดบ้านไร่นะคะ ต่ออีกหนึ่งโค้ดด้านนี้เลยค่ะ โอ้ อย่างสวยงามมากๆ เลยค่ะ รอยจารอย่างชัดเลยนะคะ โค้ดนัมเบอร์ 3 หลักค่ะ 998 เป็นเลขที่สวยงามมากๆ เลยนะคะ เลข 3 หลักเลย 998 เป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญนะคะ สวยงามมากๆ เลยนะคะ ของหลวงพ่อทองสุทธสีโลค่ะ ผ่านพิธีพุทธาภิเษกนะคะ ทุกเหรียญทุกกล่องเลยนะคะ มีรอยจารทุกเหรียญเลยค่ะ เผื่อพี่ๆ ท่านใดสนใจบูชานะคะ หนูจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ พี่ๆ ท่านใดสนใจบูชาก็อย่าลืมแอดไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลกันก่อนได้นะคะ หนูเปิดราคาบูชาอยู่ที่ 100 บาทค่ะ 100 บาทรวมจัดส่งเลยนะคะ พร้อมจัดส่งทุกกล่องเลยค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็ฝากพี่ๆ ทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กาก้าบูชาเหรียญด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ